ความสำเร็จในชีวิตจ๋าก็ไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้เป็นเรื่องเงินทอง แต่เป็นเรื่องความยอมรับ Miss Tiffany เอ่ย Miss International Queen เอ่ยสำเร็จในเรื่องของการสร้างความเท่าเทียม proof ให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้อง จริงๆ คือ Tiffany Show เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้สังคมยอมรับ Transgender ตรงนี้แหละมันถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว 50 ปีของ Tiffany แล้วอะ Tiffany วันนี้มันเหมือนเป็นการประกาศว่าฉันคือ Tiffany Show ในเวอร์ชัน Crystallize a Dream มีความหลากหลายในสังคมนี้เหมือนคริสตัลบอกให้สังคมรู้ว่าจริงๆเราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ มีชื่อเสียงระดับโลกได้ ทำอะไรก็ตามเราจะคิดถึงความสวยความงามก่อน detail สร้างให้เห็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจน เป็นคนมีรายละเอียดเยอะมาก ทั้งฟังก์ชัน ทั้งดีไซน์ ความเชื่อมั่น สิ่งที่สำคัญที่สุดในงานทำงานทั้งหมดนะจ๋าก็ drive ด้วยความเชื่อจ๋าเชื่อว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะทำให้สังคมเห็นในเรื่องของความเท่าเทียมเนี่ยเป็นความเชื่อที่ดี ก็จะทำให้เรารู้สึกมีแรงผลักดันที่จะทำให้ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้คือทุกอาทิตย์เราไปพัทยาเนี่ยเหมือนย้ายบ้านมีทุกอย่างพร้อม จะใช้รถเยอะมากไปกับพัทยา 2 ชั่วโมงเนี่ยถ้านั่งสบายมันเหมือนสวรรค์เลยในการที่จะได้รีชาร์จพลังงาน BMW X7 แตกต่างไม่เหมือนใคร สิ่งที่สำคัญคือบุคลิกสำหรับผู้นำห้องโดยสารที่กว้างใหญ่แล้วไม่อึดอัดไซส์กำลังดีสำหรับคนที่เป็นผู้บริหารยุคใหม่ที่มีลูกอย่างเรา แต่คิดว่าตำแหน่งเนี่ยไม่สำคัญ แต่การเป็นผู้นำเนี่ยต้องขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์